ว ยกของใครของมัน เดี๋ยว
แม่ตรงไหนได้บ้างอ่ะ
ถามอีหยกครับ
แม่อันนี้คือของใคร
ของอีหยกหมดเลย
ไม่เขาให้กางตามไอ้แท่งเวเนี่ยแท่งเนี้ยเห็นไหม
ก็ที่เราที่เราไปข้างบนก็ใช่ใช่ไหม
Wait, I want you have to live here like for like for you have to live here for as long as you can. How long can you uh, how long you think you can go for?
ของอายุเจ็บพอได้ทำไมตอนต้องไป
Yeah. เออจะได้เล่นจริงๆกันหมดอ่ะ รอออกกันนะ เดี๋ยวเล่นเดินเดินของจริง เนี่ยครับ
ชี้
เหมือน
ก็
รู้สึกไหม เหมือนแบบ spawn เข้า survival world อะ
ไม่เต็นท์เต็นท์แมทธิวโคตรใหญ่เลยโยกนอนได้หกคนอ่ะ
โนอาหนี ออกมาทางนี้
โยก โยกนอนได้หกคนอ่ะ ของแมทธิวอ่ะ
เอามาเผื่อครับ
เออปะไปยกของยกของ
มาเด็กๆไปยกของ
เอากระเป๋าไว้ไว้ไหนก่อน
เอาวางไว้ที่มันสะอาดสะอาดหน่อย
เออไว้นี่ก็ได้
ไม่อยู่ต้องถ่ายหลังวะไม่ไปอยู่หลัง
เด็กๆไปเอา ของที่รถ มาม่ามีไลฟ์สด กัดเล็ด ชี่
ไม่มี
มาม่าไลฟ์สด
สวัสดีครับ
อ่ะ ชี่กัด มาไลฟ์สด โอเค
งั้นไม่ต้องถ่ายเขาก็ได้เว็บถ่ายแค่นี้พอ ถ่ายหลังเขา ซูมซูมจากหลังปิดออกมาก็ได้มาหลบนิดนึงนะครับ ปิดหลังเขาแล้วก็ถอยออกมานะ